ตีกับพี่วหยกวันนั้นอ่ะโอ้
เซตที่หนึ่งสามสอง สี่สอง ห้าสอง หกสอง
ไม่ใช่ค่ะ
เจ็ดสอง สามเจ็ด แปดสาม สี่แปด เก้าสี่ห้าเก้า
มีเด็กก็เหลือ
สิบห้า
ไม่ไม่คนละตี
อืม สิบเอ็ดห้า พักครึ่งเซตแรก อันนี้จะเป็นการแข่งขันหญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีนะครับ รอบ แปดครับ เป็นการพบกันระหว่างฟานฟานนะครับ ชุด เสื้อสีดำนะครับ กับ ปายนะครับ เสื้อสีขาว ฟานฟานจะอยู่สโมสรบ้านทองหยอดนะครับ ส่วน น้องปายจะอยู่ อบจ.ปทุมนะครับ สิบเอ็ดห้า อืม สิบสองห้า อันนี้จะเป็นรายการ The Mall Korat Badminton Championship สองพันยี่สิบสอง นะครับ จัดที่ The Mall นะครับ นครราชสีมา หกสิบสอง สิบสามหก เจ็ดสิบสาม
คือบางบางบางวันบางวันบางมื้อแทบจะไม่ได้กิน คือมันต้องเคลียร์ ไม่เหมือนเมื่อวานมันสั่ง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 แบบ โอ้โห โอ้โหสั่ง เด็กอะไม่ไหวหรอกไม่ไหวถ้าเราไปโตโยต้าจะเป็น นะกินยาเบียร์ บอกเบียร์กินนอนเยอะๆเลย พี่โอเค
สิบสี่เจ็ด
เล่นไม่ได้ก็คือโตโยต้าจะไม่ติดต่อก็คือสั่ง
สิบห้าเจ็ด
สนามที่เจ็ด คู่ผสมอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีรอบรองชนะเลิศ แมตช์ที่ ยี่สิบเก้า พัฒน์วิทูลสุชยาจากสิริภูลและสุกิตตาสุวชัยจากเกตแก้ว กับพัชรเทียมดาวจากทีไทยแลนด์ และธนัญญาแพรมณีจากกฤษณะ badminton กรรมการผู้ตัดสินคุณณัฐสิทธิ์กิติยาทรัพย์ สนามที่เจ็ด
สิบหก เจ็ด
คู่ผสมอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีรอบรองชนะเลิศแมตช์ที่ ยี่สิบเก้า พัฒน์วิทูลสุชยาจากสิริภูลและสุกิตตาสุวชัยจากเกตแก้ว กับพัชรเทียมดาวจากทีไทยแลนด์ และธนัญญาแพรมณีจากกฤษณะ badminton กรรมการผู้ตัดสินคุณณัฐสิทธิ์กิติยาทรัพย์
สิบเจ็ดเจ็ด อืมสิบแปดเจ็ด แปดสิบแปด สิบเก้าแปด
สนามที่แปด คู่ผสมอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีรอบรองชนะเลิศแมตช์ที่ สามสิบ ราชพฤกษ์อากาศจากเทศบาลเมืองท่าข้าม
อืม
และหทัยทิพย์มีจากจากเกตแก้ว
ยี่สิบ แปด
กับแทนคุณเศรษฐประเสริฐจากบ้านทองหยอด และพิชนาชัยวรรณะจาก แอสซีเอ็กซ์ กรรมการผู้ตัดสินคุณณัฐพงษ์เจ้าปัญญา สนามที่แปด คู่ผสมอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีรอบรองชนะเลิศแมตช์ที่สามสิบ
เก้ายี่สิบ
ราชพฤกษ์อากาศจากเทศบาลเมืองท่าข้าม และหทัยทิพย์มีกาศจากเกตแก้ว กับแทนคุณเศรษฐประเสริฐจากบ้านทองหยอด และพิชนาชัยวรรณะจาก แอสซีเอ็กซ์ กรรมการผู้ตัดสินคุณณัฐพงษ์เจ้าปัญญา
อืม ยี่สิบเอ็ดเก้าจบเซตที่หนึ่ง ปลายเป็นฝ่ายชนะ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า
เหี้ย
เซตที่สองศูนย์เท่า ปลายเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเท่า
คะแนนเขา เหรอแต่สั่งตาม
สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สองสี่ ห้าสอง สามห้า สี่ห้า หกสี่ ห้าหก
สนามที่สี่ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่าเก้าปีรอบรองชนะเลิศแมตช์ที่ยี่สิบเก้ากฤตินพุทธวิไลจากบ้านทองหยอดกับวุฒิพัฒน์ดุรงวิชัยโชคจากสปิริตบายมณีพงศ์กรรมการผู้ตัดสินคุณธีรพงษ์จารุมณี
เจ็ดห้า
สนามที่สี่ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่าเก้าปีรอบรองชนะเลิศแมตช์ที่ยี่สิบเก้ากฤตินพุทธวิไลจากบ้านทองหยอดกับวุฒิพัฒน์ดุรงวิชัยโชคจากสปิริตบายมณีพงศ์กรรมการผู้ตัดสินคุณธีรพงษ์จารุมณี
หกเจ็ด เจ็ดเท่า แปดเจ็ด เก้าเจ็ด แปดเก้า ออกแล้ว สิบแปด เก้าสิบ อืม สิบเอ็ดเก้า พักครึ่งเซตที่สอง อันนี้จะเป็นรายการ The Mall Korat Badminton Championship สองพันยี่สิบสอง นะครับ ชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตุลาคมนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะครับ จะเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ วันนี้จะมีรอบ ก่อนอ่ารอบอ่าแปดแล้วก็รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ แล้วก็รอบรองชนะเลิศ สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดเท่า ที่เห็นอยู่นี้เป็น อ่าหญิงเดี่ยว ต่ำอายุต่ำกว่าสิบสามปีนะครับรอบรอบแปดนะครับรอบก่อนรองชนะเลิศ
ก็ไปดูท้ายสนามไม่อยาก
สิบสองสิบเอ็ด
วันนี้มีโปรแกรมนั้นด้วยเหรอ โอ้ย
สิบสองเท่า
ใช่
สิบสามสิบสอง สิบสามเท่า อืม สิบสี่สิบสาม
สนามที่หกชายเดี่ยวอายุต่ำกว่าเก้าปีรอบรองชนะเลิศแมตช์ที่
อืม สิบห้าสิบสาม
สามสิบ พัฒธรรม วรสุภาพจากสปิริตบายมณีคม กับณัฐพัฒน์ ภูลผักแว่นจากแม็กซิมัมทีม กรรมการผู้ตัดสินคุณศิรดาอุสานนท์ สนามที่หก ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า เก้า ปีรอบรองชนะเลิศแมตช์ที่ สามสิบ พัฒธรรม วรสุภาพจากสปิริตบายมณีคม
สิบสี่สิบห้า
กับณัฐพัฒน์ ภูลผักแว่นจากแม็กซิมัมทีม กรรมการผู้ตัดสินคุณศิรดาอุสานนท์
สิบห้าเท่า อืม สิบหกสิบห้า
ดูดูดูลูกต่อไปแล้วทำไรดู
สิบหกอ่ะ สิบเจ็ดสิบห้า สิบแปดสิบห้า สิบเก้าสิบห้า สิบหก สิบเก้า
เพ
ยี่สิบ สิบหก ยี่สิบเอ็ด สิบหก จบเซตที่สองปายเป็นฝ่ายชนะ สองต่อศูนย์เซต ยี่สิบเอ็ดเก้ายี่สิบเอ็ด
สนามที่สามหญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า
สิบหก
สิบเจ็ด ปีรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่ ห้าสิบแปด ทัศอร ธนเชษฐ์จากเทศบาลพิษณุโลก
ไลน์นี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอ
กับรัฐชาสมโภชจากบ้านทองหยอด
อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นหญิงคู่นะครับรุ่น
กรรมการผู้ตัดสินคุณรณพัฒน์นิ่มสุภกุล
รุ่นอายุต่ำกว่าสิบสาม ปีนะครับ
สนามที่สามหญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า
fanfan กับกีกี้นะครับ
สิบเจ็ด ปีรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่ห้าสิบแปด
รอบก่อนรองชนะเลิศนะ
ทัศอรธนเชษฐ์จากเทศบาลพิษ
ทีเดียวแหละแค่นี้โอเคแล้ว